เรื่องครับท่านผู้ชมครับข่มขืนเด็กมาอีกแล้วนะ
ค่ะ
เด็กปวดท้องครับเขาพาไปโรงพยาบาลหมอบอกว่าเด็กถูกข่มขืน
อืม
และที่สำคัญคือถูกข่มขืนในลักษณะที่ว่าญาติพี่น้องเจ็ดคนข่มขืนมาสองปีจนเด็กคนนี้เนี่ยมดลูกอักเสบติดเชื้อ
ค่ะ
โอ้ย
เด็กอยู่ชั้นป หก นะ
ค่ะ
ค่ะ
อายุสิบสองปี
แหมฟังแล้วสลดหดหู่เนาะ
หดหู่ใจมาก
อืม
ถูกไหมฮะคุณผู้ชม
อืม
แล้วญาติพี่น้องกันด้วยเนี่ย วันนี้เองครับพี่สาวแท้ๆของเด็กคนนี้เด็กคนนี้อายุสิบสองนะเรียนอยู่ชั้นปหก
ค่ะ
ที่สุพรรณบุรี
ค่ะ
พี่สาวก็บอกแบบนี้ครับว่าน้องเนี่ยโดนเครือญาติเจ็ดคนข่มขืนสองปีที่ผ่านมา เธอบอกกับเรานะครับบอกว่าที่ผ่านมาน้องชอบบ่นว่าปวดท้อง
อืม
ก็ไม่ได้เอะใจก็สงสัยจะเป็นแบบผู้หญิงทั่วๆไปแต่เวลาประจำเดือนมาก็จะปวดท้องถูกไหม ป้าก็มาบอกว่าน้องสาวชอบบ่นให้ฟังเรื่อยเลยว่าเอ๊ะเป็นอะไรเนี่ย บ่นปวดท้องอยู่เรื่อยเลยเนี่ยก็เอะใจ พี่สาวก็เลยเอ๊ะมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าตอนแรกไม่คิดหรอกว่าจะถูกข่มขืนมาคิดว่าเอ๊ะน้องจะเป็นอะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับประจำเดือนหรือเปล่าหรือเกี่ยวกับมดลูก ก็พาไปหาคุณหมอ หมอบอกว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศอย่างรุนแรง จนอวัยวะเพศของน้องฉีกขาด มดลูกอักเสบติดเชื้อ
ค่ะ
พอหมอพูดคำนี้มาเด็กนิ่งเลยครับ ถึงยอมคายออกมาว่าพี่สาวก็ถามว่าใครทำน้องบอกว่าญาติญาติข่มขืนตั้งแต่ หนูอยู่ป สี่ ก็คือสองปี
ค่ะ โอ้โฮ น้อง สิบ ขวบเองอะ
ใช่ตอนนั้นสิบขวบ
เฮ้ยคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดอีกแล้ว อืม
เขาบอกว่าเด็กบอกว่านายโด้เนี่ยมีศักดิ์เป็นน้าชายข่มขืนเป็นคนแรกนี่คือไม้แรก
ค่ะ อืม
และก็ข่มขู่เด็กว่าเดี๋ยวจะฆ่าเดี๋ยวจะทำร้ายถ้าไปบอกใครปรากฏว่าเด็กก็ไม่ได้บอกใครนี่แหละแต่นายโด้นี่แหละนะที่เป็นน้าเนี่ยไปบอกต่อ
อืม
บอกญาติพี่น้องที่เป็นผู้ชายที่มีศักดิ์เป็นลุง มีศักดิ์เป็นน้าอีกหนึ่งคน
อืม
มีศักดิ์เป็นอาเป็นพี่ชายอายุสิบห้าและน้องชายอายุสิบสองน้องชายก็ข่มขืนด้วย
อืม
ล่วงละเมิดทางเพศน้องสาวมานานสองปี
นี่คือผู้ชาย เจ็ด คนญาติพี่น้องอะ คือไม่มีความคิดที่เป็นมนุษย์เลยเหรอ
เจ็ดคนข่มขืนน่ะ
มีคนหนึ่งไปบอกแทนที่จะไปแจ้งความ
อืม
เอาผิดกับคนทำรวม
ค่ะ
ต่อ
หัวกันทำ
ข่มขืนต่อ
อืม
นะพี่สาวก็เลยพาน้องสาวไปแจ้งความที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอตกใจมากเลยทำไมเรื่องแบบนี้ถึงมาเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอแล้วเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมดสามคนแม่เดียวกันแต่คนละพ่ออ้อเข้าใจแล้ว
อืม
ญาติญาติก็เลยช่วยกันส่งเสียเลี้ยงดูเพราะแม่นะนะไม่มีความสามารถที่จะหาเงินหาทองนะเลี้ยงดูทุกคนได้และตัวเธอเองก็คือพี่สาวเนี่ย ยกน้องสาวคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายให้เป็นลูกบุญธรรมของญาติ หลังแจ้งความพนักงานสอบสวนใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐานขอศาลจังหวัดสุพรรณบุรีนะออกหมายจับ ผู้ต้องหาเจ็ดคนในคดีล่วงละเมิดทางเพศนะฮะเด็กอายุสิบสองตอนข่มขืนอายุสิบขวบนะฮะ อันนี้โทษนะตลอดชีวิต และนำกำลังไปจับกุมตัวได้ที่บ้านนะตำบลบ้านโพสุพรรณบุรี
ค่ะ
จับมาได้แล้วห้าคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วโตแล้วมาสอบปากคำให้การภาคเศษก็ว่ากันไปนะครับส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนที่อายุสิบห้าคนหนึ่งที่อายุสิบสองคนหนึ่งเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยประสานพาเข้าให้ปากคำกับสหวิชาชีพ ส่วนเด็กที่เป็นผู้เสียหายที่อยู่ป หกอายุสิบสองเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวไปในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรีเรียบร้อยแล้ว เด็กดีขึ้นนะฮะแต่เวลาญาติพี่น้องพี่สาวญาติมาเยี่ยมเนี่ย เด็กก็จะแบบว่านึกถึงได้แล้วก็ร้องห่มร้องไห้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ขณะที่พ่อบุญธรรมของเด็กผู้เสียหายบอกว่ารับเด็กคนนี้มาเลี้ยงตั้งแต่แบบเบาะตัวเขาเองก็ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนว่า ลูกเนี่ยนะถูกกระทำแบบนี้พ่อไม่เคยเล่าให้ฟังมาก่อน ตัวพ่อบุญธรรมก็บอกว่าผมเองก็มีความผิดเหมือนกันนี่แหละเพราะว่าผมทำแต่งาน นะไปตั้งแต่เช้า กลับมาที่ก็มืดช่วงทั้งวันเนี่ยก็ไม่ได้อยู่บ้านไม่มีเวลาดูอย่างเต็มที่ นี่คือข้อมูลจากพ่อบุญธรรม
ไม่ได้จับผิดสังเกตได้ว่าลูกมีความผิดปกติอะไรทางอารมณ์หรือว่าร่างกาย
เด็กปวดปวดท้อง
อืม
ในขณะที่ภรรยาหนึ่งในผู้ต้องหาบอกว่างงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่จริง ฉันไม่เชื่อเด็ดขาดนะเด็กคนนี้โกหก เพราะฉะนั้นอยู่ที่พนักงานสอบสวนครับและชุดสืบครับที่จะต้องดำเนินคดีให้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เคยฟังนะบทสัมภาษณ์ของคนที่เคยประสบการณ์เหมือนกับถูกข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่เด็กๆ เขาบอกว่าสิ่งที่ต่อสู้ยากที่สุดก็คือต่อสู้กับคนรอบข้างโดยเฉพาะญาติพี่น้องที่เขาไม่เข้าใจและคิดว่าเด็กโกหกนะคะ
ครับ อืม
อ่ะอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเด็กโกหกค่ะ รอตำรวจก่อนนะคะ